นึกภาพสิว่าคุณกำลังหานาฬิกาที่ไม่ใช่แค่เครื่องแสดงเวลาปกติแต่เป็นเครื่องประดับที่สวมใส่ได้ทุกวัน และยังคงความแข็งแกร่งเหมือนกับนาฬิกา G-SHOCK ที่คุณชื่นชอบ นี่คือสิ่งที่ Casio นำเสนอมาสำหรับการฉลองครบรอบ 50 ปี โดยเปิดตัว Ring Watch รุ่น CRW ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี เก้า ด็อกเตอร์ตัวเรือนสีทองสุดหรูซึ่งต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นสีเงินที่ฮิตจนแทบไม่มีเหลือขายอย่าพลาด ช่วงนี้เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการสวมใส่นาฬิกาอย่างสิ้นเชิง วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี้เองที่ Casio ได้ประกาศข่าวดี ให้แฟนๆ นาฬิกาเตรียมใจเต็มที่เพราะหลังจากที่ Ring Watch รุ่น CRW ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง หนึ่ง ด็อกเตอร์ตัวเรือนสีเงินได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วล่าสุด พวกเขาก็ได้เผยโฉม Casio Ring Watch รุ่นใหม่ ในดีไซน์สีทองที่ดูหรูหราอย่างไม่น่าเชื่อวัสดุหลักที่ใช้คือสแตนเลสสตีลที่ผ่านกระบวนการฉีดขึ้นรูปโลหะขั้นสูง พร้อมการชุบไอออนสีทอง เพื่อให้ดูเงางาม และทนทานโครงสร้างแบบโมโนคอกที่เรียวบางแต่แข็งแรงนั้น ผสมผสานกับเทคโนโลยีการยึดติดกระจกที่ช่วยเพิ่มความแน่นหนาของ ตัวเรือนทำให้มันสามารถกันน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่แพ้นาฬิกา G-SHOCK รุ่นปกติเลยทีเดียว เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพว่าโมโนคอกคือโครงสร้างที่รวมส่วนต่างๆ เป็นชิ้นเดียว เพื่อความคงทนขณะที่เทคโนโลยียึดกระจกช่วยป้องกันน้ำซึมเข้าได้ดีกว่าเดิมเช่นเดียวกับที่คุณอาจเห็นในนาฬิกาหนดน้ำแข็งสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ และอาจทำให้หลายคนถกเถียงกัน เพราะ Ring Watch รุ่น CRW ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี เก้า ด็อกเตอร์ยังคงรักษาหน้าจอ LCD เจ็ด ส่วนที่แสดงข้อมูลครบครันบนหน้าปัด เช่นชั่วโมงนาทีวินาทีรวม ถึงวันที่และเวลาคู่พร้อมฟังก์ชันจับเวลาที่แม่นยำ และยังมีฟังก์ชันไฟกระพริบที่ตั้งค่าได้ตามจังหวะเวลาที่กำหนดสร้างความรู้สึกพิเศษ ราวกับแหวนนาฬิกาที่มีชีวิตชีวาของ Casio สีทองรุ่นนี้เป็นนาฬิกาดิจิทัลขนาดเล็กแต่ฟีเจอร์ครบถ้วนหน้าจอ LCD สามารถแสดงเวลาในรูปแบบ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ตามความชอบผู้ใช้สามารถสลับระหว่าง สอง เอ ขอต่อเวลาที่เลือกได้อย่างรวดเร็ว และยังมีโหมดอื่น ๆ ให้เลือกมากมาย เช่นตัวจับเวลาละเอียดถึง หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ วินาทีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย หรือสัญญาณเตือนรายวัน และรายชั่วโมงที่ช่วยเตือนความจำได้ดีรวม ถึงไฟแบ็คไลท์เลดที่ส่องสว่างในที่มืด เพื่อให้อ่านได้ง่ายคุณสมบัติทั้งหมดนี้ควบคุมได้ผ่านปุ่มเพียง สาม ปุ่มบนวงแหวนเท่านั้น และนาฬิกาวงแหวนรุ่นนี้ยังกันน้ำในระดับที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้วัสดุแบตเตอรี่ เอส อาร์ หก สอง หนึ่ง เอส ดับเบิลยู ที่ใช้งานได้ยาวนานราว สอง ปี เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนลองนึกถึงตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำในสระหรือเดินฝนนาฬิกาตัวนี้จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไม่กังวลเรื่องน้ำไหลเข้า และนี่คือส่วนที่ผู้คนส่วนใหญ่ยังมองข้ามแต่กลับสำคัญมากสำหรับแฟนๆที่สนใจเทคโนโลยี การออกแบบวงแหวนนี้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างแฟชั่น และฟังก์ชันที่ลงตัวบางคนอาจโต้แย้งว่ามันดูเหมือนเครื่องประดับมากกว่านาฬิกาและอาจไม่เหมาะสำหรับการใช้งานหนักแต่เคสนี้มันถูกสร้างมาเพื่อชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ใช่แค่แสดงมิตร คุณคิดว่าการออกแบบนาฬิกาแบบแหวนจะมาแทนที่นาฬิกาข้อมือในอนาคตไหม หรือมันเป็นแค่เทรนด์ชั่วคราวที่ Casio คิดค้นขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง งั้นสิครับเราชื่นชอบที่จะได้อ่านมุมมองที่แตกต่างกัน และอาจมีใครบางคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรา